ยังไม่มา
คนกลางนี่ศิลปินใหม่นี่นะ
เอ้ย
เดี๋ยว
เอาขึ้น
เฮ้ยซีมึงเป็นศิลปินตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ซีเป็นศิลปินแล้วใช่ปะเอาออกเพลงนี่ใช่ไหม
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมออกเพลงใหม่ครับ
เออใช่ปะ
เพลงชื่ออะไรครับเพลงชื่ออะไร
อ่ะแป๊บนึงลูกเข้ามาก่อน
รู้สึกไงบ้างที่มาร่วมงานเปิดแคมเปญในวันนี้
รู้สึกดีครับ รู้สึกหนาวเลยครับ ใช่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่ญี่ปุ่น เพราะว่า ทีมเขาเหมือนแบบเป็นใบชาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดเพลงญี่ปุ่นด้วยรู้สึกว่า feeling vibe ก็เหมือนอยู่ญี่ปุ่น
ใช่ครับ feel ดี feel ดีครับ
อยากไปญี่ปุ่นกับเขาไหม
อยากไป
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปครับ
บอกแล้วบอก
ลองบอกมาดู
ใช่แล้วก็บอกหลัง
พาไป6 คนเลยครับไปด้วยไปด้วย
ใช่
แต่ว่าเรา
ครับอ๋อครอบแคบๆชิดกันหน่อยชิดกันหน่อย
แต่ว่าเรา
คำถามคืออะไรนะครับ
คำถาม
รู้สึกไงกับแคมเปญ
รู้สึกยังไง
โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่เขาให้เรามาเนาะที่เขาเชิญเรามา แล้วก็ บรรยากาศดีมากครับ แบบ เป็นอีเวนต์ outdoor ครั้งแรกที่รู้สึกที่ไม่มีเหงื่อเลยสักหยดเดียว ลมเย็นเหมือนเราเหมือนตอนนี้แบบอยู่อีเวนต์แบบไทม์สแควร์
เอาไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้วเหรอ
อันนี้ญี่ปุ่น
ไทม์สแควร์อยู่ประเทศอะไรนะ
นิวยอร์ก
เออไทม์สแควร์นิวยอร์ก
เอออ่ะซีคีนะลูก
ครับ เอาผมก่อนไหมครับ
ครับดีอ๋อ
เอาตัวคุณก่อนครับคุณก่อน
อ่ะเดี๋ยวฉันพูดเอง
ครับก็ดีใจครับที่ได้มา ยินดีกับพี่สกายกับนานีด้วยที่เป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็โฟร์เจมเจมีไนน์โฟร์ด้วยที่แบบว่า สี่คนนะเขาแบบว่ามาร่วมงานโออิชิครับผมก็ขอบคุณโออิชิมากที่แบบเชิญพวกเรา แบบที่ยืนอยู่ทั้ง6คนนี้มางานนี้ด้วยครับผม
อากาศดีมาก
กิจกรรมสนุก
ตอนแรกผมได้ยินว่ากลางแจ้งผม request ว่าผมขอเสื้อแม่แขนยาวนะครับ a little bit ผิดคาด หนาวจะเยือกเลยล่ะครับผม
เอาแล้วนั่งใกล้ๆ
แต่อากาศอะไรนะฮะ
อ่ะเรามีคนนั่งใกล้ๆไม่อุ่นเหรอลูก
อ๋อเขาถ้าเกิดเขากอดก็จะอุ่นครับ
เออ
ตอนนี้หนาวไหม
ตอนนี้ไม่หนาวเพราะมีคนนั่งข้างๆใกล้ๆเต็มเลยใช่อ่ะครับก็ยินดีที่ได้มาเข้าร่วมงานนี้ครับรู้สึก happy มากก็อากาศดีมากแล้วก็กิจกรรมก็สนุกตอนเล่น บันไดงูใช่ไหมครับ สนุกมากเลยตลกด้วยก็น่ารักมากเลยครับ พี่เซฟ
ฟังครับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็มาแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆนะครับ ก็แล้วก็อากาศก็สุดยอดมากครับทำผมป่วยได้เลย
เฮ้ย ภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้ครับก็ป่วย
ไม่เป็นไรลูกไม่
แต่ไม่เคยแบบว่ามางานที่อากาศดีขนาดนี้
พูดดังๆ
ครับผม
ไม่ครับ
ไปดังๆตะโกนเลย
โอ้
ดีดี
ได้ยินไหม
มาวะ
เฮ้ยได้พี่ชาย
รอฟังแล้วอ่ะ
ก็ยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงาน ก็เมื่อกี้นั่งน้ำมูกไหลอยู่สักพักเลย ก็เป็น ออกอีเวนท์ที่อากาศดีมากครับ ก็ ยินดีมากๆครับที่ได้เข้าร่วมงานนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเด็กๆได้เล่นแอปพลิเคชันกันหรือยัง
ครับได้โหลดมาเล่นแล้วครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเล่นแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ถูกใจแต่งตัวน้องเอโกะมากใช่
เออใช่ผมชอบให้ที่มันมีกิมมิคเล็กๆแบบว่า ให้น้องแมวเปลี่ยนเสื้อได้อะผมชอบมาก
ใช่ครับใช่
ใช่แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มีไอศครีมฟรีครับสามารถแลกได้
เขาจะให้ลุ้นกับแรกแต่ว่าเลือกแรกนะครับ
แต่ว่าเอาไอศครีมไปเดี๋ยวผมเอาทองเองครับ
เออดีนะยังไม่มีใครเอารถ
เอาไปเลยพอดีบ้านผมทองเยอะละ
ปิดบ้านดีๆปิดบ้านดี
เพราะว่าเราอยากได้ไอติมมากกว่า
พี่เซิร์ฟอยากได้อะไรครับ
อะไรนะครับ
อยากได้อะไรครับ
อยากได้รถแล้วกันครับ
รถเหมือนกัน
เอาไปทำอะไรคุณก็มีอยู่แล้ว
เอ้าผมก็อยากได้อีกคันก็ไม่เป็นไรเลย
คอนโดคุณได้โควต้าจอดแค่คันเดียวนะคุณจะไปจอดไหน
เราไปรู้คอนโดเขาทำไมเราไปรู้คอนโดเขาทำไมก่อน
อ๋อก็ basic คอนโดเขาก็ one bedroom เขาให้จอดคันเดียว
ไอ้รู้ไง one bedroom
เออรู้ได้ไง
เขาอยู่คนเดียวจะไปเอา two bedroom ไปให้ใครล่ะ
คุณตอนนั้นที่คุณมาห้องผมแล้วคุณบอกว่าเอ้ยห้องผมก็ใหญ่เหมือนกันคุณเคยมาหรือเปล่า
ตีกันเลย
หล่อนมีพิรุธนะ
ผมไปกินอันนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกตอนนั้นมันอร่อยไง
อีกนิดนึงจะรู้แล้วว่าคอนโดพี่เซิร์ฟตรงไหน
อยู่ตรงไอ้นี่
อาจจะยังอาจจะยัง
อ่ะแล้วฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
อยากได้อะไรครับ
อ๋อ
ไปแลกอะไร
ผมอยากไปญี่ปุ่นครับ
ไปกับใครคะ
ไป
ไปกับผมใช่ไหม
ได้ครับ ไปด้วยกันไหมไม่เดี๋ยวพี่จะได้แบบว่าแลกไงแลกได้เป็นผู้โชคดี เพราะว่าตอนนี้เขาให้มีผู้โชคดีได้กี่คนนะ
สี่
แล้วแต่
ไม่รู้ว่าแต่ต้องเป็นผมหนึ่งคนละ
เอ้ย
เราไม่อยากมีคนไปด้วยเหรอคะ
ก็อันนี้ฟังก็จะเป็นผู้โชคดีคนหนึ่ง
แล้วผมอ่ะ
วางฝาไว้นะ
เราได้ไอติมต่อไปเราได้
มึงกินไอติมไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาเที่ยวเดี๋ยวพี่พาเที่ยว
รัสเซีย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 
ไปห้องพี่ดีกว่า
อะไรนะ
ห้องพี่ที่บอกมี one bedroom
ไปบ่อยแล้ว
บ่อยๆแล้ว
ไปนั่งเล่นไปนั่งเล่นเลย
ไปต่อกับเสียงได้เลยนะ
อยากได้อะไรลูก
อยากได้อะไรก็ได้ครับผมเขาให้อะไรผมเอาหมด
อยากได้อะไร
ไอ้ซี
นี่ครับดูตัวอย่าง
ผมเป็นคนไม่มักมากไง
ใช่
เป็นคนพึงพอใจในสิ่งที่มี
ใช่
แค่กินโออิชิก็พอแล้ว
ใช่อร่อย
เพื่อนผมนี่มัน
ผมไม่อยากได้ไอติมก็ได้ผมซื้อเองก็ได้ผมไม่อยากแลกก็ได้
ของฟรีไม่เอาเหรอ
ก่อนอื่นหนูต้องมีโออิชิกับฝาก่อน
อ่าใช่
อย่าลืมสแกน QR code กันนะครับนี่
อ่ะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่อ่ะฝากดีกว่าลูกฝากแฟนๆโหลดแอปหน่อย
อ๋อครับผมก็ฝากแฟนๆให้สามารถโหลดแอปได้นะครับ แล้วก็เอามาสแกนเสร็จปุ๊บก็จะแลกหรือเอาไปลุ้นเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับน่าเล่นมากครับแถมยังมีแชทด้วยคุย
ใช่
ดูดวงสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ รู้จักหลาย ๆ ที่เนี่ยเราเรียนวิทยาศาสตร์มาดูจากหลาย ๆ ที่มารวมกันอันไหนที่มันตรงสุดก็เป็นความน่าจะเป็นที่เป็นสุดครับ
อ่า
มีหลักการ
ครับผมคุณฝากผลงานหน่อยลูก
เริ่มจากผมครับ
ครับ
ได้
ก็ฝาก Head to Head ด้วยนะครับกำลัง on อยู่เลยตอนนี้ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ on EP 6นะครับแล้วก็เดี๋ยว
รักกันยังอ่ะเราอ่ะ
ฮะ
เรารักกันยังเรารักกันไปแล้วเรารักกันยัง
มัน
EP 5ยังครับ
ของพวกเรามันแบบ
เราต้องรอดูหรือเปล่า
ไม่แต่มันมีใน trailer นิดนึง ก็เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็รักแหละแต่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
ถามเขาหรือยัง
นะ
ถามเขาก่อนเออ
ไม่ผมว่าต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะเลิกเจ้าชู้ได้หรือยัง
เอ้ยอันนี้อยู่สายเลือดทำไง
หมายถึงอยู่ในสาย
สายเลือดเราหรือว่า
ใช่
แวนดิ
อ๋อ
แรงครับผม
spoil หน่อย EP นี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรแบบหลายๆคนจะได้ไปรอดูEP หน้า
จะได้เห็นความชัดเจนขึ้นละกัน เพราะว่าทางตัวต่างที่เห็นใน trailer เนาะทางตัวฟาร์มก็น่าจะอยากได้ความชัดเจนจากแวนมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็อาจจะได้เห็นอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยละที่ไม่ใช่แบบแวนคอยเตาะคอยอ่อย
ครับผม
ฝากต่อ
อ้าวซีรีส์ปีหน้า
ครับก็ครับก็มีซีรีส์
ให้พี่เซิร์ฟฝาก
ซีรีส์ปีนี้ก็จะมี Head to Head นะครับแล้วก็ซีรีส์ปีหน้าก็ที่ผมกับจาว่าจะเล่นก็คือมี Roommate Chaos เล่นกับผมจาว่าแล้วก็พี่เซฟพี่ฟังครับผม
มีมาร์คโอมด้วย
แล้วก็มีมาร์คโอมด้วยครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งของผมนะครับเป็น Surf and Love ครับปีหน้าเป็นเล่นทะเลครับ
อ๋อแล้วก็ฝากมูเตเลิฟด้วยนะครับ น่าจะอีกไม่นานน่าจะใกล้ได้ดูกันแล้วแหละ
ตอนไหนตอนอะไรตอนอะไร
เก้าวัดปะล่ะครับ รอรู้ว่าจะเป็นเรื่องที่เท่าไหร่
รอดู
คุณศิลปินยังไงคะ
สำหรับคุณซีก่อนครับ
ผม
คุณซีก่อน
ผมฝาก Head to Head ละกันไหนใครว่าคนเป็นถูกกัน Head to Head นะครับก็ EP 6ที่จะว่าพูดไปอาทิตย์นี้ก็ต้องพูดอะไรอีกไหมครับเพราะว่า
คู่เมื่อกี้ผมพูดถึงความสัมพันธ์คู่ผมนะคู่คุณเป็นไงบ้าง
ไม่อยากบอกอ่ะ
เอ้ย
ก็ไม่ต้องพูดแล้วก็
เอาจริงนะจี
เรามีแค่ศัตรู
ตัดได้นะนี่ไม่ว่า
อ่ะพี่ซี
ครับก็จะเริ่มเห็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ผมอยากให้ทุกคนไปดูเอาดีกว่าแบบว่าถ้าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะ spoil แล้วมันจะไม่สนุก
ใช่
ใช่ ก็มีซีรีส์ปีหน้า2026 ก็ขอฝากเรื่อง Weirdo 101 ด้วยครับผมใช่แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ทำไมเราต้องแรงโน้มอะไรนะแรงโน้มถ่วงตกลงออกเสียงได้หรือยัง
แรง
ผมถึงให้ซีพูดไงพี่
แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ใช่ครับ
อะไรพูดเลยแรงโน้มถ่วงอย่างนี้
อ่ะเราพูดซีคีน
เวโด101 แรงโน้มถ่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาครับโอเคหนึ่งสองคัดเมื่อกี้ตัดอย่าตัดออกอากาศนะครับ
ไลฟ์
ไลฟ์บอกครับ
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์ตายแล้วหนึ่งสองสามเวโด101 แรงโน้มถ่วงระหว่างเราครับ ใช่ครับอ๋อแล้วก็ฝากเพลงผมวันนี้ที่เพิ่งออกตอน3 โมงไว้นะครับ เพลงชื่อว่าคนคุ้นคอย next to you จากวง Clover ครับ
พลังใบ
หนุ่มวัยรุ่นพลังใบ
วัยรุ่นพลังใบ
ดูยังครับดูยังเนี่ย
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
ดีไหมฮะ
ดีมาก
ใน MV ใส่นี่ป่ะใน MV ใส่เสื้อขยี้ใบป่ะ ก็วัยรุ่นพลังใบ
ตัดออกได้นะครับพี่อันเนี้ย
ไม่ได้
ตัดเฟรมได้เลย
พี่เขาอยากฟังสักท่อนได้ไหมคะพี่
ท่อนหนึ่งครับ เป็นแค่คนคุณคอย คอยอยู่ครับผม
โอเค
อ่ะร้อง
อะไรคอยอะไรนะ
เร็วเร็ว
แก่คนคุ้นคอย
น่ารักอันนี้น่ารักใช่โอเคผมมีแค่นี้ครับของผมพี่เซฟพี่ฟังครับ
ก็เมื่อกี้เซิร์ฟฝากไปแล้วเรื่อง Roommate Chaos นะครับของปีหน้าก็ ฝากด้วยนะครับ
มีอะไรไหม
มีแค่นี้แหละ
หมายถึงว่าความสัมพันธ์อะไรเป็นตัวละคร
ซีรีส์ผมจบไปแล้วรักกันไปแล้วครับ
ด้วยด้วย
เดี๋ยวผมก็ตามพวกคุณไปแหละ
ซีดซานกันเลยทีเดียวเชียว
ครับก็ฝาก Roommate Chaos ด้วยนะครับที่ on ปีหน้าแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งให้รักกังวานในใจครับผมที่ เป็นพี่ชายของ มิวนิกครับผม ครับผมครับแล้วก็มีหนังตอนมกราครับผม
เอ้ย
บอกชื่อด้วยบอกชื่อด้วย
ปาหีไอซียูครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับโอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยก็ได้ลูกจะได้
จะได้หันมอง
เอาฝั่งนู้นนะคะจะได้มองไปทางเดียวกันลูก
ก็ไหน ครับ
อนุญาต
ใช่ใช่ต้องอนุญาตเขานะ
เตียคุณน้าหรอ
ยาย
วันนี้ทุกคนดูเร่งรูปรัดดีนะฮะ
ไม่ใช่พวกเธออาจจะต้อง
อ๋อ